ตอนนี้กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการข่าวมงลงค่ะช่วงนี้แน่นอนว่าเราต้องมาอัปเดตกันนิดนึงกับข่าวข่าววงการบันเทิงไทยตอนนี้ไม่อัปเดตไม่ได้กับเด็กเก่งคนนี้เป็นเด็กที่เก่งมากๆเป็น
อืม
อืม
ลูกสาวของพ่อโจ๊ก
โอ้
เออ
พ่อโจ๊กโซจูแฮ่ไม่ใช่โซคู
โซคูค่ะ <laughs> แหมมุก
โอ้แฮ่ แฮ่มุกมุก
และ เริ่มจะเมาแล้วอะไรอย่างงี้เออพี่โจ๊กเขาก็จะชอบแบบดีดกีตาร์แล้วก็ให้น้องยี่หวาร้องเพลงตั้งแต่
เออ เออ อืม
อ่า
น้องเบบีเลยตอนนี้
โอ้น้องแบบโต
โอ้ยสวยน่า
เป็นไงน้องโตแล้ว
มาก
รักจังเลยเออ
น่ารักมาก เออ
นี่เห็นไหมแล้วก็ล่าสุดค่ะน้องเซ็นสัญญานะคะกับค่ายเพลงนะคะ Lit Entertainment นะคะของคุณโดมจารุวัฒน์นะเข้าไปเป็นอีกหนึ่งสมาชิกค่ะเอ่อเขาเรียก
อือหือ
Sugar and Spice
โอ้หน้าเหมือนคุณพ่อเลยแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ความสามารถนะ
ครับ
นี่ถ้าไม่บอกเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะแม่ปุ้ยนึกว่าเป็นแบบพวกเป็นเดบิวต์เกาหลีอะไรอย่าง
ค่ะ
อ่าเด็กไป
เงี้ย
ใช่
train ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดู
แล้วน้อง
ไหม
ดิ
น้องเด็กสุดนี่คือสำเนาถูกต้องนะ
เออก็ถึงบอก
เออ
ใช่
ไง
จริง
สำเนาถูกต้อง
เป๊ะ
เนี่ยเป๊ะมากสำเนาถูกต้องมากแล้วก็น้องก็ถือว่าเด็กที่สุดในวงแล้วครบเครื่องเลย
เป๊ะมาก
อืม
ร้องเล่นเต้นแสดง
ดูดิดูในหน้าพ่อมากเลย
เก่งมาก
เก่งจริง
แต่สวย
<laughs> พี่
สำเนาเลยหน้า
ๆเนอะ
พี่ปุ้ยอ่ะ
พ่อ
สำเนาถูกต้องมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามีคลิปมาให้ดูค่ะไปชมคลิปวิดีโอของน้องยี่หวากันค่ะ
น่ารัก โอ้ เก่งนะ
ใช่ค่ะ
เก่งนะอะไรนี่เด็กไทยเก่งได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เด็กไทยค่ะเก่งมากแล้ว
เก่งมาก
เออ
ชอบมาก
ก็หลายคนแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความชื่นชมน้องยี่หวานะคะแล้วก็บอกยินดีด้วยนะรอติดตามผล
อืม อืม
อืม
งานของน้องนะคะเสียงน้องเพราะมากลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยค่ะ
แต่เป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็มี
นี่จะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจ
ใช่ใช่
โห
มากเลยอ่ะ
ภูมิใจมาก
ไกลแน่นอนบอกเลย
เออ เออ
ไปไกลไปไกลแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องยี่หวาด้วยนะตอน
อืมเนอะ จริง
อ่ะ
นี้เดบิวต์เป็นศิลปินเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
มีไหมมีมีเด็กไทยอีกไหมให้มันชุ่มชื่นใจที่เก่งๆแบบเนี้ย
จ๊ะ มีมี
มีมีมี
โอ้ยมีเยอะเลย
น้องน้องยี่หวาเขาลูกพ่อโจ๊กใช่ไหมคะ
อืม
อ่ามี
อืม
ตอนนี้เราก็จะมีข่าว
ใครอีก มีอีกไหมบอลลี่
ข่าวดาราลูกดารา
มี
คนนี้โกอินเตอร์มากพี่บอลลี่
ไอ จี TikTok เยอะเลยเน
เนาะ
เห
อะ
ใช
รอเออ่
เออเออเออชอบมากชอบมากกับน้องแอลลี่อืม
น้องแอลลี่นะคะอาชิรยาลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์ค่ะ
โอ้โห
สวยมาก
สวยฉลาดตอนนี้เป็นที่น่าที่น่าจับตามองมากเพราะว่าน้องเนี่ยมากความสามารถเราเห็นน้องตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นน้องมาออกรายการ
อืมอืมน่า
ใช่
ของคุณพ่อตั้งแต่ตัวตัว
รัก
จริง
นิดนึงแล้วน้องก็พูดเก่งเนาะพูดจาแบบชุบชุบชุบ
เออ
เขาเรียกว่ามีแววมีแววมงลงแต่เด็ก
ชุบชุบ ใช่
แต่เด็กอืม
เออเนี่ยน่ารักสวยแม่เพิ่งดูละครเขาใน
ใช่
Netflix อะไรนะสาธุอ่ะ
เออ เออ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 ่
ใช
เออ
เออเออ
ใช่นะคะ
สวยน่ารัก
สวยม
สวยมากตอน
เชียร์
าก
นี้น้องโตน้องยี่สิบแล้วนะคะ
อืม เอาเหรอ
ใช่
โอ้
เผื่อแป๊บเดียวน้องอายุยี่สิบแล้ว
โหตายบอลลี่
มาลงนางงามไหม
เราเราแม่ไม่แก่ได้ไงวะ
<laughs> ว่า
<laughs> เนอะน้องน้องโต
เอามาลงเอามาลงแอลแอลลี่อยากลง เอ็ม ยู ที ป่ะจ๊ะ
ไม่เห็นตั้งแต่เล็กๆอ่ะเราเรา
ถูก
เออ
แล้วเราจะไม่แก่ยังไงงง
เราจะไม่แก่ได้ไงล่ะแม่เพราะว่าน้องเขายี่สิบแล้วนี่เห็นไหมถ่ายรูปกับคุณแม่
งง อืม
โอ้น่ารักมากอือหือ
ก็สวยนะคะสวยเท่ากันแล้วเนอะเป็นแล้วน้องก็เป็นศิลปินจากค่าย โฟร์ วัน วัน Music ด้วยน้องเขาสวยจริงลูก
ใช่
เก่งประเด็นคือเก่งแม่ก็เป็นแฟน
ความกับแม่จอย
เก่งด้วยสวย
คลับเขา
โอ้
ด้วย
เก่ง
นั่นน่ะสิ
เก่งด้วยมาผู้หญิงแล้วผู้ชายกันบ้างไหมแม่
อ่ะ
เออ
แล้วคนนี้
มา
หนูเคยเจอตัวจริงหนูเคยเจอน้องหล่อมาก
น้องน้องหล่อไหม
ใครอ่ะ
น้องสูงมาก
เออเหรอ
น้องทิกเกอร์
อ๋อเหรอ
โอ้
เออ ลูกนิโคลกับพี่แมว
ลูกพี่นิโคกับพี่แมว
ใช่ไหมเออเออ
เออ
ทิกเกอร์หล่อมากคุณผู้ชมคือต่ายไปเจอแล้ว
เออเออเออ
สูงด้วยใช่ไหมสูง
แบบ สูโอ้หนูตัวไม่เท่าไหร่
<laughs> ไม่เท่าไหร่ครับไม่
ไม่ไม่อันนี้
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้คนนี้เขาต้องมีเอ่อ
ไม่เท่าไหร่
ดี เอ็น เอ คุณพ่อคุณแม่เต็มที่ดูสิยิ้มน่ารักมาก
ใช่
อืม
เออ
นี่สิบเก้าเองนะ
เหมือนพี่แมวเหมือนกันเนอะ
หล่อมาก
ผสมนะ
เหมือนกับว่า
ผสมผสานนะเลือกส่วน
กับนิโคลแล้วมีความเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเลือกส่วนดีของพ่อกับแม่มารวมกันหมดเลย
ใช
ใช่
เออ่
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
อ่ะแล้วเป็นไงข่าวเขาว่า
ใช่
ผสมกลมกลืนมากแล้วคือน้องเขาก็เป็นศิลปินนะคะของ
ไงมั่ง
อืม
สังกัด จี เอ เอส นะคะของทางจี
อืม
เอ็ม เอ็ม ด้วยเป็นศิลปินเดี่ยวของค่ายนะคะหลังจากที่น้องเป็นศิลปินฝึกหัดมาสามปีน้องก็มีซิงเกิลออกมาแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
อืม
หลากหลายคอนเสิร์ตแล้วก็มีเล่นคอนเสิร์ตกับคุณแม่ด้วย
อ๋
อ๋
อ่
อ
อ
าความสามารถเยอะแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวล่าสุดว่าเห็นมีทับทาบว่าการแสดงด้วยคนต่อไปดินสอสี
ต่อไปมีใครอีกจ๊ะ
อ่ะ
ค่ะใครเอ่ย
น้องพีคค่ะกองทัพ
โอ้ย
ทำไมเธอต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวานวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ชอบไง <laughs> สอสีแกเออ
อ๋อ อ่ะเล่าเล่า
เป็นลูกชายงานดีค่ะของพ่อ
เออ
พ่อปราบ
ปราบ
อืม
เรียกได้ว่าหล่อด
อืม
อืม
ทำไมีเด็กไทยเดี๋ยวนี้หล่อมาก
นะเป็นไงแม่
แม่เป็นไงคะ
โอ้
ดูดิ
เออเข้าใจแล้วทำไมทำเสียงเล็กเสียงน้อย
เห็นไหม
<laughs>
อ่ะ
แบบจมูกโด่ง
อืม
หน้าหล่อผิวด
นี่ก็เป็นพระเอกีเต็มตัวแล้วนะ
ดูดิ เออ
เออ
นี่เป็นยังไงนะคะดีเสียอาการ
อะไรนะ
เสีย
เลยเดี๋ยว
เสียอาการ
อาการเสียอาการ
คือตอนนี้พิธีกรดิฉัน
นี่หล่อน
คือพี่แนะนำไงครับว่าควรควรให้
ไม่จะบอกว่าบอลลี่ฉันกำลังจะบอกว่าหล่อนเป็นนางสาวไทยนะหล่อนเก็บอาการหน่อย
ควรให้ ไม่ไม่คือควรให้ควร
ไม่หรอก
หล่อนจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ให้สอสีอ่านข่าวแอลลี่มากกว่าฮะไม่
จริง
เออ
ควรให้อ่านข่าวกองทัพพีคนะฮะ
เราเราอ่านข่าวเราก็เลยให้คนคนจะได้รับรู้ว่าเออหล่อจริง
อ๋อหล่อ
เออ
อะไรอย่างเงี้
แต่แต่
เออเออ
ยใช่ไหม
จริง
เออเออ
จริงนะพอเห็นแล้ว
ใช่ไหมคะแม่
นะ สุดยอด
เนี่ยแค่เห็นแล้วยังเขินเลยนะ
ใช่
นั่นน่ะสิ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห
เออ
ค่ะ
ดีเยี่ยมเลยค่ะ
อ่าละ
เลิศ
กองทัพพีค
เนี่ย
เออ
สองพิธีกรฉันสองพิธีกร
<laughs> เลิศ มาก
ถูกต้องค่ะ
ฉัน
ตั้งคือตั้งแต่อ่านมาตั้งแต่แรกเลยนะฮะอันเนี้ยเลิศสุดแล้วข่าวเนี้ย
ๆค่ะ ค่ะ
เออ
ดูมี energy
ดีสุด เออข่าวอื่นไม่มี energy
กระดีกระดาหมดเออ
โอ้ยเดี๋ยวหาว่าเราสองมาตรฐานน้องออมก็น่ารักค่ะ
เออ อ่าถูก
อ่
อ่าคนนี้
อ่ะใช่
อืม
น้อง
า
คนนี้น่ารัก
ออมกรณพัฒน์ค่ะลูกแม่ก้อยค่ะก็คือ
อือหือ อือหือ
อืม
เป็นลูกสาวนางเอก
อืม
สวยเห็นไหม
เออสวยจริงว่ะ
เออ
สวยได้แม่
อืม
ไอ้คนนี้เล่นหลายเรื่องนะแม่ปุ้ยดูคือเป็นเป็นอะไรหรือเปล่า
หลายเรื่อง
ละออจันทร์
บอลลี่ฉันน่ะ
อืม
ไม่ค่อยจำชื่อศิลปินฉันจำไม่ได้
จ้ะ
จำหน้า
แต่
แต่พอ
เอาปะ
จำหน้า
เห็นหน้า
พี่ปุ้ย
ได้
พออ้าเนี่ยจะดูเขาอันนี้เออ
เออจำหน้าเอา
นี่ไงลูกสาวแม่ก้อยนะคะ
เออ
เออ
ออมเข้าวงการตั้งแต่
เออ
สิบเจ็ด ขวบค่ะประกวด New Star Award ปี
อื
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ม
อือหือ
นะแล้วก็มีถ่ายนิตยสารแล้วก็แน่นอนว่าก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆมีคุณแม่ดานมาเรื่อย
น่ารักอืมก็ก็ใส่เลือดศิลปินตาม
เออ
ๆถูกเขาจับจับจับคู่จิ้น
แม่เห็นนะ อ๋อเหรอ
กับหลิงหลิงคอง
อ๋อเหรอ
อ๋อโ
อ่
โอ้โ
อ
โอ้โ
า
ห
ห
เขาเรียกว่าเป็นคู่ยูริ
เคมีคือแบบ
เออ
ครูยูริ
เคมีเข้ากันมากแม่เราเราแทบจะจิ้นไปด้วยกันน่ะ
อืมอืมอืม ของพวกนี้นะมันมันถ้ามันเขาเรียกกันนะ chemical ไม่ตรงกันแล้วจับมา
เคมี
อืม
match มันไม่ match แล้วมันจะเอียนไปเลย
ถูก
เออ
แต่อันเนี้ยคือ matching กันได้ดีเลยเนาะโอเคอ่ะเอาอีกสักคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่
อ่ะคนนี้นะฮะ
โอ๊ย
เออ
นั่นก็คือเอ่อน้องเอมนะฮะ ลูกชายของพี่ดูสัญญาคุณากรนั่นเอง
ใช่หนูตาม ไอ จี เขาตลอด
อ๋อ
จริงไหมฉันไม่ตามแต่ว่าแต่ว่าฟีดเด้งมาตลอดเหมือนกัน
ฉันมองเนี่ยลูกซุปตาทั้งหลายเขาก็เก่งตามพ่อตามแม่
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ฉันชอบซุปตาในดวงใจของฉันตอนนี้แล้วฉันว่า
ใช่
ยังไงคะแม่
คนคนตัวเนี้ย
ใคร
อัดอัดตัวเหรอ
เอ้าพี่ปุ้ยซุปตาเลย
ตัว
อ่ะเดี๋ยวเออเป็นตัว
เป็นตัวงง
อ้าวทำไมอะซอฟต์พาวเวอร์ของแท้
ซุป ซุปตาเป็นตัว
ทั่วโลกรู้จักออกข่าวต่างประเทศ
หรอ
อ่
นู่นนี่นั่น
อื
า
วินาทีนี้ใครจะ
ม อ๋อ
ดังเด้งได้เท่าหมูเด้งไม่มี
หมูเด้ง
ตัวนี้นี่เอ
อีกแล้ว
นี่เราภาพนะ
ง
เออ
อ้าอย่ามาจับอ้าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉัน
เออเธอทำเสียงเหมือน
เออเออกระต่ายตัวเก่งฉันชอบเออเออ
อ้า อ้าอยู่ไหน อย่ามายุ่งกับฉันงามงาม
เออภาคเก่งไว้ภาคเก่งไว้กระต่าย
งามอย่ามายุ่งกับฉันนะนุ๊ก
ไม่แต่เธอเขาน่ารักจริงๆนะตัวเล็กๆหนูเคยไปดูเนี่ย
ใช
มี่ มีหลายคนไปดูแล้วเล่าให้แม่ปุ้ยฟังว่าขับรถไปหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ชั่วโมงเอาไปยืนขับรถไปหลายชั่วโมงเพื่อไปยืนดูเขาหนึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วต้องเป็นรอบด้วยนะแม่
เออ อันนี้มันเป็นแบบว่า
ใช่เป็นรอบ
รอบ
เขาเรียกว่าข่าวจากสำนักข่าวต่างชาติด้วยนี่ใช่
ใช
ใช่ใช่อัน่นี้ญี่ปุ่นจีนอะไรมีหมดเลย
ปะ ใช่ไหม เออเป็นจีนญี่ปุ่น
อย่ามา
ฝรั่ง
อะไรเออ
ยุ่งกับฉันฉันจะไปหาแม่ดีกว่าแม่
หนูหนูเคยดูแล้วก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่า
หนูเคยดูไหม เออ
หมูเด้งจะมีวันตัวแห้งไหมคะ
เออเออ
ฉันว่าไม่น่าจะมีดูทรง
ไม่มี
ไม่น่า
แล้ว
หรอก
จะมีวันที่ตัวแห้งหรือว่า
เพราะว่าเขาก็ไปเล่นสนุกของเขาอะ
ใช่แล้วประเด็นคือต้อง
เออ
อ่า
รีบดูนะก่อนนางโต
อ่ะถูกนางโตปะนางจะโตปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนางจะโต
อ๋อนางจะโต
นี่นี่นี่
เขามีระยะเวลาแล้ว
ใช่ไหม
และอันหนึ่งที่ฉันรัก
โตไวด้วย
อ๋อเหรอ
หมูเด้งความรักชาติของหมูเด้ง
อ๋ อ
ยังไง
บางคนนะมนุษย์เนี่ยได้ยินเพลงชาติบางทีลืม
ค่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้สนใจจะฟังแต่
ค่ะ
เออ
น้องลูกหมูเด้งของแม่เนี่ยเพลง
ค่ะ <chuckles> ยังไงคะ
ยังไงยังไง
ชาติมาปั๊บ นางยืนเคารพธงชาติเอา
อ๋อ
หรอ
สิไปดู
อ่าอ่า
วี ที อาร์ ค่ะว่านางยืนยังไง
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เห็นไหมว่า
ว้า
แม่เรามายืนตรงเคารพธงชาติกันไหม
อ่ะ เห็นไหมบอลลี่เมื่อกี้เถียงกันใช่ไหมว่าเฮ้ยพอสหรือเปล่าพอสหรือ
ใช่ ใช่
ใช
เออตลก่ว่ะ
เปล่า เขาไม่ได้พอสเลยคือน้องก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น
เออ
โอ
แล้วพอเพลงจบ้นางขยับนี่คือน่ารักอ่ะใคร
เออ
นี่
ไม่รักชาติหมูเด้งรัก
นี่คือเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาจริงๆ
เขาเรียกว่า
ถูก
จริง
แต่ต้องรีบไปดูน้องก่อนน้องโตนะ
ใช่ก่อนน้องโต
เออ
โอเคช่วงนี้พักความสนุกกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับข่าวมงลงค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราอัปเดตข่าวสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็อย่าลืมใส่ใจตัวเองด้วยอย่างแม่ปุ้ยเองก็เลือกผลิตภัณฑ์ ไอ ดี เอ็ม
ที่มันเห็นผลแล้วก็มันมันเป็นประโยชน์สำหรับแม่ปุ้ยก็คือ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่รับประทาน ไอ ดี เอ็ม แล้วก็ช่วยได้เยอะ
ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันงาดำขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะซึ่งจริงๆงาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช ใช่ใช่ คือคือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน อืม จ้ะ อืมใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเลยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทานง่ายด้วย ในนี้สกัดเย็น ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ยกแผงแบบนี้เลยพกง่าย เวลาที่อยากจะทานก็บีออก แกะ
ไม่ชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมแผงเนี้ยไม่ติดกันหนึบหนับแต่อันนี้เนี่ยก็รับประทานไปเลยสำหรับแม่ปุ้ยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ทานเช้าหนึ่งเม็ด
อืม
แล้วก็กลางคืนก่อนนอนหนึ่งเม็ด
อืม
ทานเป็นประจำค่ะแล้วมันก็ดีกับสุขภาพจริงๆอืม
ก็คือวันละสอง เม็ดก็ได้นะคะแล้วตัวตัวแพ็กเกจเนี่ยเราเราสามารถพกไป
ใช่
สมมุติว่าไปทำงาน ใครที่อยากจะทานใส่ใจตัวเอง หนึ่ง กล่องเนี่ย หกสิบ แคปซูล ถ้าอยากจะใส่ใจตัวเองแนะนำนะคะ กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัว Black Sesame Oil นะคะ จาก ไอ บี เอ็ม นะคะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ